โครงการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 อำเภอรัตนวาปี เมืองบั้งไฟพญานาค บ้านต้อนใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านต้อน อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย พื้นที่ทั้งหมด 200 ไร่ ประชากร 301 คน 87 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 720 ไร่ เกษตรกร 64 ครัวเรือน แบ่งเป็น นาข้าว 639 ไร่ ไม้ยืนต้น 66 ไร่ และไม้ผล 5 ไร่ สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านคือข้าว เกษตรกร 64 ราย พื้นที่ปลูก 639 ไร่ ผลผลิต 252 ตัน ราคาผลผลิตเฉลี่ย 6,500 บาทต่อไร่ ต้นทุนการผลิตเฉลี่ย 4,600 บาทต่อไร่ แหล่งตลาดรองรับสินค้าเกษตร ได้แก่ โรงสีบ้านต้อนอุดมทรัพย์ ตลาดออนไลน์ ตลาดชุมชน และงานจัดแสดงสินค้าเกษตรภายในจังหวัด